แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนานแต่ความดี
ความดีนั้นไม่เคยสูญเปล่า ดุจเดียวกับหยดน้ำไม่ว่าจะอยู่ที่ใดย่อมมีความหมายให้คุณค่าและหล่อเลี้ยงสิ่งที่อยู่รายรอบ สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
กันเข้า
บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คลอ
กระทรวงวัฒนธรรม
ทำดี
บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ลพบุรี เมืองประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ราชธานีแห่งที่สองของสยามประเทศ ที่ยังปรากฏหลักฐานอันชัดเจนแม้ว่าเวลาจะผ่านมาอย่างยาวนาน หลายยุคหลายสมัยจบจนทุกวันนี้ และเมืองลพบุรีแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์อันน่าหลงไหล แก่ผู้มาเยือนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ บรรยากาศโดยรอบโบราณสถาน โบราณวัตถุก็ยังคงสภาพชวนให้ผู้มาเยือนได้หวนคิดถึงจินตนาการครั้งอดีตในสมัยรุ่งเรืองของสถานที่แห่งนี้ จังหวัดลพบุรีมีเนื้อที่ประมาณ 3,800,000 ล้านไร่ หรือกว่า 6,600 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำลพบุรี โดยสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบ สลับเนินเขาประมาณ 70% และเป็นที่ราบลุ่มประมาณ 30% มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเป็นอย่างมาก ลพบุรีเป็นเมืองสำคัญเก่าแก่เมืองหนึ่ง อีกทั้งยังเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เคยเป็นราชธานีแห่งที่สอง ครั้งสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่พรั่งพร้อมด้วยวิทยาการทันสมัย รุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้น ปัจจุบันลพบุรีเป็นที่ตั้งของกองกำลังทหารบกและทหารอากาศหลายหน่วย เป็นศูนย์กลางทางด้านการทหารกองกำลังทางการรบ ซึ่งจังหวัดลพบุรีนั้นมีภูมิประเทศที่เหมาะสม คืออยู่ในเขตตอนกลางของประเทศ จึงทำให้เป็นศูนย์กลางทางด้านการทหาร ซึ่งสามารถที่จะกระจายหรือขนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ไปยังภูมิภาคต่างๆได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว และเมืองลพบุรีแห่งนี้ก็ยังคงมีเสน่ห์เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกจากความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์โบราณสถานอันงดงามและทรงคุณค่า เรื่องราวที่น่าสนใจและธรรมชาติที่สวยงาม สวัสดีครับ กับผมชำนาญวงศ์รักษากับรายการแทนคุณแผ่นดิน วันนี้ผมจะพาไปพบกับคุณหมอผู้ปกป้องมรดกชาติ คุณสมส่วนบูรณพงศ์บุคคลผู้ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแกนนำชุมชนกระตุ้นความรู้สึก ให้ชาวบ้านรู้สึก หวงแหนทรัพย์สมบัติตระหนักถึงคุณค่าในสิ่งที่บรรพบุรุษให้กับพวกเราไว้ และให้ชาวบ้านในชุมชนในละแวกนี้ลุกขึ้นมาปกป้อง ไม่ให้นายทุนผู้ล่าสมบัติมากอบโกยทรัพย์สมบัติของชาติไปครับ